ครับผมเสร็จเรียบร้อยนะครับ งานของพี่วัดนะครับผม นี่นะครับ ไฟสเกลทำงานปกตินะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คอุปกรณ์อื่นๆกันนะครับ อันนี้คือเดี๋ยว duct fan นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ up down นะครับพร้อมกับลิงก์ vector thrust นะครับ ท่อขยับได้นะครับ แล้วก็ลิงก์กับ canard นะครับผม นี่นะครับแล้วก็ อันนี้ aileron ต่อมาคือ rudder นะครับ rudder จะลิงก์3จุดลิงก์ล้อนะครับลิงก์ pan ของ rudder นะครับ แล้วก็ตัวท่อ vector thrust นะครับ นี่นะครับ นี่ครับล้อ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ ที่เหลือก็จะเป็น หุบล้อนะครับแต่ว่าผมถ่ายคนเดียวนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต pause กล้องก่อน เพื่อจะยกตัวลำขึ้นมาเดี๋ยวเอาผ้ารองหัวนะครับครับผมนี่นะครับทดสอบ retract นะครับ โอเคนะครับผม หุบครบ3ล้อนะครับ เกียร์ดอข้างหนึ่งที่มันหักเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันยังคงกลางได้ปกติ นี่ครับข้างนี้มันจะมี ชุดนี้ครับ ชุดสปริงมันหักไปนะครับผม น่าจะเกิดจากการที่ตกกระแทกนะครับแล้วก็ผมได้ทำการซ่อมตรงบริเวณหัวขาล้อหน้าเนี่ยหลวมนะครับแล้วก็ทำการ ลงอีพ็อกซี่นะครับผมด้านบนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทำให้ขาแข็งแรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองกดขาดูนะครับ นี่นะครับ ตอนแรกมันไม่ได้นะครับตอนแรกล้อมันหลวมนะครับเพราะว่าโฟมข้างในนี้มันแตกฉีกแบะออกจากกันนะครับจากชุดไม้ ก็เลยต้องลงอีพ็อกซี่นะครับแล้วก็ล้อหลังก็โอเค นี่ครับ นี่ครับ รุ่นนี้ล้อหลังชอบนะครับ ผมชอบสไตล์ของล้อหลังนะครับแบบนี้นุ่มดี โอเคครับผมเรียบร้อยครับเดี๋ยวรอส่งขึ้นฟ้ากันนะครับพี่วัดขอบคุณมากครับ